สวัสดีครับ ช่วงต่อไปนี้ เราจะได้เห็น ผู้ยิ่งใหญ่ ในนามของผู้ชนะสิบทิศ ชัดๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ผมได้เกริ่นบอกไปแล้วว่า เรื่องแต่ปางบัน เสด็จพ่อเจ้าสามารถ หาคำตอบได้รู้ได้ทั้งสถานที่รูปร่างหน้าตาตัวบุคคลเหตุการณ์ นับไม่ถ้วนชาติ แค่400 ปีโดยประมาณ หนีไม่พ้นหรอกครับที่พระองค์ท่านจะต้องรู้ แล้วก็สร้างรูปขึ้นมาให้เห็นด้วย ว่ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะ ที่ได้ชื่อว่าผู้ชนะสิบทิศ ท่านสร้างรูปไว้ถึง3ลักษณะนะครับ ลักษณะที่ เห็นอยู่ขณะนี้ ตอนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากตรงที่ว่า ชนะเมืองไทยครับ และ ได้ขอพระองค์ดำ ไปเลี้ยงเป็นรูป และ ได้สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ไปดูแลน้องด้วย ได้2 ต่อ 3 ต่อเลยล่ะครับ รูปร่างหน้าตาท่านขนาดนี้ ถ้า เราไม่มีภาพมาให้ดู เราก็จะไม่เห็นความหล่อความเก่งกล้าสามารถของพระองค์ท่าน ด้วยเหตุของเสด็จพ่อเจ้า สามารถรู้ได้โดยไม่ถ้วนชาติในปัจจุบัน ในอดีตและในอนาคตท่านจึง ได้ภาพ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ บายิงนองมาให้ดูให้ได้ศึกษากัน และ ฝังรัตนชาติทั้งองค์ ถือดาบคู่เมื่อสมัยก่อนไม่มีปืน ที่จะ ใช้กันอย่างปัจจุบัน ไม่มีจรวด และ ท่านผู้นี้ล่ะครับเป็นฝันใจของคนไทย ในเรื่องของ ละคร หรือหนัง เขาจะเรียกกันว่า ผู้ชนะสิบทิศ แต่ในพม่า เรียกว่า บายิงนอง หรือ บุเรงนอง ผมไปพม่ามาถึง2 รอบ ไปดูซิว่าเมืองตองอูเป็นยังไง วัดพระธาตุมุเตาเป็นยังไง เพราะท่านบายิงนองหรือบุเรงนองเนี่ย จะออกศึกสงครามทุกครั้งเนี่ยจ้องไปกราบไหว้ อธิษฐานที่วัด พระธาตุมุเตา เมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงอยากเห็นว่าหน้าตาของวัดเนี่ยเป็นอย่างไร ผมก็ไปมาครับ ไปทำพิธีบวงสรวงด้วยที่นั่น รูปนี้ ตอนท่านชนะศึกในไทยครับ และ ผมได้รูปของพระองค์ท่านมาถึง3องค์ องค์ ตอนที่อายุ13มีอีกองค์หนึ่งครับ ที่ จะได้ ให้พวกเรา ได้เห็น ยกขึ้นอีกหน่อยครับ ให้พวกเราได้เห็น นี่คือตอนอายุ13ครับ ความหล่อเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เด็กแล้วครับ เสด็จพ่อเจ้าจำลองรูปไว้ให้ดู ว่าท่านบุเรงนองตอนอายุ13หน้าตาเป็นอย่างนี้ หล่อนะครับหล่อมากด้วย และ ยังมีอีกรูปหนึ่งที่พระเจ้า สร้างไว้ให้เราได้ศึกษากัน ตอนนี้อายุมากแล้วครับ อายุ โดยประมาณ60แก่ศึกแก่สงคราม ทำงานมากเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวโดดเด่นรบที่ไหนชนะที่นั่น นี่แหละครับเทพเจ้าสร้างไว้ให้ได้ศึกษาว่า ตั้งแต่อายุ13รูปหน้าตาอย่างนี้60อย่างนี้ไปอายุ70ฝ่าเป็นอย่างนี้ บอกให้รู้ว่า สังขาร ย่อม ร่วงโรย ความรู้ความสามารถความเก่งกาจก็ทุเลาไป แต่ที่สำคัญมากคือ ผลงานในอดีตจะจารึกไว้ในแผ่นดิน ในจิตใจ ของบรรดา ลูกหลานทหารหาญและชาวพม่า ยิ่งกว่านั้น ของคนไทยด้วยครับ ละครเล่นกันบ่อยมาก หนังก็สร้างกัน นี่แหละครับ หน้าตาของท่านบายิงนอง หรือบุเรงนองหรือ ได้รับฉายาว่าผู้ชนะ10ทิศ หมายความไปรบที่ไหนทั้ง10ทิศชนะหมดไม่มีคำว่าแพ้ครับ เราเกริ่นกล่าวมาถึง ท่านบายิงนองแล้ว ก็ต้องนึกถึง อีกองค์หนึ่ง ที่ผูกพันเกี่ยวข้อง กับท่านบายิงนองครับ คือ พระองค์ดำ ที่เกริ่นไว้แต่ครั้งแรกว่า ท่านขอพระองค์ดำ หรือพระนเรศวร ตอนอายุ 7-8 ขวบ ไปอยู่พม่าแล้วจะเลี้ยงดูอย่างลูก นั่นแหละครับที่เราได้เกริ่นบอกไปแล้ว สมเด็จพระเจ้า ก็สร้าง รูปสมเด็จพระนเรศวร เอาไว้ให้เราได้ศึกษากันด้วยครับ รูปสมเด็จพระนเรศวรรูปนี้ คุณลองสังเกตดูนะครับ หุ่นเป็นยังไงครับนักรบผู้ยิ่งใหญ่ โดยประมาณ400 ปีมาแล้วครับสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ท่านฝังรัตนชาติไว้เนื้อเป็นโลหะนะครับ เนื้อเป็นโลหะแล้วฝังรัตนชาติ ไฟดาบคู่อยู่ข้างหลัง ครับ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของไทย สะเทือนเลื่อนลั่น ไปทุก ตารางนิ้วของแผ่นดินไทย เมื่อ พระองค์ดำ ชนะศึก เกียรติยศ กู้แผ่นดินไทยพ้นจาก เมืองขึ้นของพม่า ทั้งที่ประกาศ ไทย ไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่า มาก่อนด้วย ก่อนที่จะมาถึงสงครามยุทธหัตถี จะเห็นด้านหลังนะครับ เป็น ปอกดาบ ท่านสร้างไว้เป็นดาบไฟ คือ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของไทย ยิ่งใหญ่จริงๆ ทำให้พม่าเกรงกลัวไทย เป็นเวลา เป็นร้อยปี ไม่กล้ามาต่อแยกับไทยเลยครับเพราะ ท่านสามารถ ชนช้างชนะมังสามเกียรติ คู่ปรับตั้งแต่ในสมัยอยู่ในพม่า ว่าไก่เฉลย เหยียดหยาม หมิ่นเหม่ต่อคำพูดทำลายทั้ง ความรู้สึก จิตใจ ในที่สุด ต้องบอกว่า ท่านชำระแค้น ยุทธหัตถีที่กาญจนบุรีนะครับ ฟันมังสามเกียรติขาดคอช้างสะพายแล่ง เป็นเรื่องประวัติศาสตร์แล้วค่อยว่ากัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของพระองค์ดำเกี่ยวข้องกับท่านบายิงนองครับ ช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงที่ต้องถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะสมเด็จพ่อเจ้าเนี่ย ต้องถือว่าท่านเมตตามาก สร้างเรื่องประวัติศาสตร์ไว้ให้ชนรุ่นหลัง ได้เห็น ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับ นี่คือพม่า แล้วท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้ชนะสิบทิศ กำลังยืนตระหง่านประทับยืนตระหง่านพร้อมด้วย ทวนนะครับ บอกให้รู้ว่าเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่เป็นที่น่าเกรงขามมาก แต่ในขณะเดียวกัน ที่คนเคยพูดไว้ใครเก่งก็มักจะเก่งตลอดในทุกเรื่อง น่าจะเป็นจริงนะครับ ท่านบุเรงนองผู้ยิ่งใหญ่ก็เก่งเรื่องของ ดนตรีด้วย เครื่องร้องเครื่องรำเครื่องอะไรนี่นะฮะ จะเห็นทหารใกล้ชิดของท่าน ผมได้มา10 องค์ ได้ถึง2 ชุดนะครับนี่เป็นชุดหนึ่ง คืออธิษฐานอยากได้ มันก็ได้มา และชุดนี้แหละครับ ผมเป็นคนร้องเพลงไม่เป็น เพลงของพม่าทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่ ตรงเนี้ยผมฟังแล้ว รู้สึกขนลุก แต่ผมร้องนี่ไม่ขนไม่ลุกนะเพราะผมร้องไม่เป็น <laughs> เพียงจะเอามาประกอบเรื่องเท่านั้น เห็นว่าท่านบุเรงนอง ตอนนี้ท่านอายุ60 เศษ หน้าตายังดุ ยัง ไม่ทิ้งร่องรอยแห่งความหล่อและใจดีและความเก่งครับ ก็เลยเอามาให้พวกเราได้ เห็น ได้มีโอกาสศึกษา ว่าคนเก่งก็จะเก่งทุกเรื่อง เก่งจริงๆถ้าท่านไม่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจริงๆแล้วเนี่ย คงไม่ได้ชื่อว่าผู้ชนะสิบทิศ เมื่อ พม่า หมดบุเรงนอง ก็แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเมืองต่างๆก็แข็งตัวขึ้น ไม่ยอม ต่อนันทบุเรง ผู้เป็นลูกชาย ที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างที่ผมได้เกริ่นบอกไปแล้วนั่นนะครับ แล้ว ก็ต้องเข้าเรื่องของสารวันเตี้ยลงเรื่อยๆแล้วนันทบุเรงก็ หมดสภาพไปในที่สุด